ทุกคนคลิปนี้นะคะพี่หยีจะมาแนะนำให้กับคนที่อยากเริ่มขายเซรั่มณัชชานะคะ ทันทีที่เมื่อวานนี้พี่หยีส่งข้อมูลไปเกี่ยวกับในเรื่องของการแนะนำตัวแทนนะคะ ก็มี คนสอบถามเข้ามาถึงเรื่องการเปิดบิลเพื่อที่จะเป็นตัวแทนขายเซรั่มณัชชาเยอะมาก แต่ว่าบางคนก็ยังติดในเรื่องของเงินลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็เป็นลูกค้าที่ซื้อใช้อยู่ทีละขวดสองขวดห้าขวดประมาณนี้ พี่อยากแนะนำว่าคือถ้ายังไม่พร้อมไม่ต้องรีบนะคะ แต่ว่า ให้ใช้ขวดที่เรามีอยู่ที่เราซื้อใช้อยู่ประจำเนี่ยค่ะให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเลยคือเราจะต้องถ่ายภาพเก็บรีวิวของเราไว้จะเป็นภาพนิ่งหรือเป็นคลิปก็ได้นะคะ เก็บเอาไว้ตั้งแต่ก่อนใช้ขณะใช้เนี่ยใช้เรื่อยๆใช้หมดไปกี่ขวด พอมาเห็นความเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ตรงนี้แหละนะคะ เราเอามาให้เพื่อนๆเราดู หรือว่าหลายๆคนพี่หยีก็เห็นว่าอุ๊ยเนี่ยพี่หยีหนูใช้แล้วแบบดีมากเพราะว่าหนูไปไหนเนี่ยเพื่อนที่ทำงานหรือว่าคนแถวบ้านก็ทักว่าหนูใช้อะไรอยู่ทำไมหน้าดีขึ้นนั่นแหละตัวนี้แหละ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราสามารถเอ่อเริ่มที่จะเปิดบิลตัวแทนจำหน่ายได้นะคะ เราอาจจะลองดูหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่า ยี่สิบ ขวดเนี่ยมันเยอะไปแล้วก็ฐานลูกค้าเรายังไม่เยอะ อาจจะลองซื้อเป็นโปรแบบ ของราคาปลีกนะคะ สิบ ขวด หนึ่งพันเจ็ดร้อย แค่นี้ก็ได้นะคะ ลองซื้อแล้วก็ไปขายในราคาที่บริษัทกำหนดคือ สองร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องเอาเยอะ หรือบางคนบางคนที่พี่แนะนำไปนะ คือเขาไม่พร้อมจริงๆอ่ะ เขาก็ซื้อแบบ ห้า ขวดพันหนึ่งแล้วก็ไปขายทีละขวดอย่างเงี้ยก็ได้ พอหมดแล้วก็มาซื้อใหม่แล้วก็ไปขายค่อยๆสะสมฐานลูกค้าไปนะคะ พอเมื่อเราเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วเราก็ค่อยมาเปิดบิล เพราะว่ามันจะได้ต้นทุนสินค้าที่ถูกลง แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีรายได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยคือรีวิวของเราเองนะคะ เราอย่าลืมเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ใช่ไหม อย่างหน้าพี่หยีเนี่ยทุกคนก็จะเห็นบางคนเนี่ยเขามาย้อนดูตั้งแต่คลิปแรกเขาก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วว่าเออผิวหน้าเราอ่ะมันดีขึ้นจริงๆนะ แล้วเขาก็บอกตามดูตลอด ตามดูทุกคลิปเลยว่าหลอกลวงไหมอะไรไหม แล้วยิ่งถ้าเป็นเพื่อนในเฟซทุกคนจะเห็นอยู่แล้ว เพราะว่าพี่หยีทำอัลบั้มแบบตั้งแต่ช่วงที่เป็นสิวช่วงแบบมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆอะไรทุกคนจะเห็นแล้วมันมีความน่าเชื่อถืออะค่ะ เพราะว่าเขาเห็นเรารีวิวการใช้ด้วยนะคะ บางทีเราก็ไม่ได้ขายแต่เราแบบ เฮ้ยอันนี้ดีฉันใช้ให้ดูอันนี้ดีฉันกินให้ดูอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เนี่ยค่ะอยากแนะนำแบบง่ายๆไม่ต้องรีบร้อนถ้ายังไม่พร้อมนะคะ เอาที่เราพร้อมแล้วก็เรามั่นใจ เพราะเมื่อไรที่เราพร้อมและเรามั่นใจจริงๆอะคือมันจะขายได้เราก็จะทำงานแล้วมันจะมีความสุขกว่านะคะ